สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกับบ่าวเพ็ชรคือเก่าพี่น้องนะ กับมื้อนี้เด้อพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้เมนูมื้อนี้สั่งซื้อเอานะครับ ไปซื้อเอานะครับ อยู่แถวโรงเรียนบ่าวเพ็ชรที่ไปสอนน่ะนะ กินข้าวเที่ยงมื้อนี้นะ มื้อนี้นะครับ สองกล่องนี่เป็นข้าวมันไก่กล่องหนึ่ง ข้าวขาหมูกล่องหนึ่งนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าอันใดอยู่ข้างบน อันใดข้างบนก่อนก็กินก่อนนะพี่น้อง นี่น้ำซุป ถุงมา แซ่บร้านนี้ บ่าวเพ็ชรมัก เลยอยากนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งครับ พิกัดนะครับ คนใดอำเภอนายูงอยากลองเบิ่งนะครับ พิกัดหน้าโรงเรียนบ้านนายูง เรียนประถมนะครับ ฝั่งทางทิศตะวันตก ตรงข้ามเลย ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านนายูง โรงเรียนประถม นี่ เฮามาเบิ่งว่าอันนี้มันเป็นอิหยังเนาะ เอากินสองกล่องเลย เบิดบ่เท่านั้นน่ะ โอ้ เนี่ยข้าวมันไก่ผมเนี่ย หน้าตา เห็นบ่ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนาะ นี่น้ำซุปใส่นี่เนาะ เนาะ ไปใส่เบิ่งน้ำจิ้มกัน ข้นแฮงน้ำจิ้มมันนะ จิ้มข้าวมันไก่นะ แซ่บ นัว ไก่ก็นุ่ม ได้หลายพร้อม นี่มีช้อนบ่เอา อันนี้มันก็สิมีถุงห่อพร้อมเด้อพี่น้อง บ่ให้ถืกโฟมเลย เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิยก มีหมากอันนี้พร้อม หมากแตง เหี่ย ตับ เรื่องลมก็พัด ลมมันนี่ละ มันพัดลมบ่าวเพ็ชรนี่ละ เป็นไดแท้ มา พี่น้อง พี่น้อง น้ำซุปมันแซ่บอ่ะ นุ่มดี ปกติบ่าวเพ็ชรก็ไปกินนะ อย่างเดียวนะพี่น้อง มื้อนี้สิมากินให้พี่น้องเบิ่ง โชว์ๆ มีพริกสด กระเทียมกับพริกสด ใส่กับผักแพว จริงๆ นี่ใส่กับต้นหอมสิแซ่บนะ ปกติร้านข้าวมันไก่ทั่วไปนี่แพงๆ น้ำจิ้มนี่สิได้ถ้วยน้อยๆ เนาะ ข้าวมันไก่เรียบร้อยไปแล้ว ไป ตัดขาหมูพี่น้อง น้ำซุปมาอีก ต่อเนื่องเลย นี่ นี่ น้ำใส่ไอ้น้ำราดมันนะครับ นี่ แล้วก็มีน้ำจิ้มพร้อม จิ้มของขาหมู มีกระเทียมมาให้พร้อมพี่น้อง นี่ มีพริกสดให้พร้อมเนาะ เบิ่ง จานละ 50 บาทเด้อพี่น้อง ลืมบอกราคา จานละ 50 บาท ทั้งข้าวมันไก่ ทั้งข้าวขาหมูเนี่ย อย่างละ 50 สองแพ็คก็ 100 นี่ น้ำซุปขาหมู เพิ่นเฮ็ดดีดีไหมพี่น้อง สะอาดสะอ้าน ข้าวก็นุ่มดี แล้วน้ำจิ้มก็สิราดลงไปเด้ ใส่เบิดโลดเนาะ นี่ นะ แล้วก็สิมีผักดองพร้อมครับ กระเทียม พริกขี้หนู พริกสดมันแถมมาให้ เข้าท่าพี่น้อง แซ่บดี กินแซ่บอยู่แซ่บ หมด น้ำซุป ผัก พี่น้อง ตั้งว่าสองกล่อง แซ่บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาลองเบิ่งเด้อนะ พิกัดหน้าโรงเรียนบ้านนายูงครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเทื่อพี่น้อง